สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด คุณพ่อของแทค ภรัณยูส่งต่อเสื้อแห่งความทรงจำให้ลูกชาย ซื้อมาเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ว่าที่คุณพ่อป้ายแดง แทค ภรัณยู ถึงกับประกาศจบสถานะเพลย์บอยทันที เมื่อกำลังจะมีข่าวดีในอีกไม่กี่เดือน ภรรยาสาวเบล อดิราเองตระกูล หรือเบล ณัฐพร จะคลอดลูกชายคนแรก และแทคก็ตั้งชื่อแล้วด้วยว่าน้องพารัน รวมถึงล่าสุดก็ได้เห็นความเห่อของแทค ที่ไปหาซื้อของรอต้อนรับลูกชายแล้วด้วย แม้ว่าว่าที่คุณพ่อจะแอบบ่นเบาๆว่าของเด็กราคาแพงจัง แต่เชื่อว่าเพื่อลูกแทคคงทุ่มไม่อั้นค่ะ และคุณพ่อของแทคซึ่งมีความสนิทสนมกับลูกชายมาก ทั้งกอดทั้งหอมกันตลอด เพราะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงแทคด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ ที่น่าจะดีใจไม่น้อยที่กำลังจะได้เป็นคุณปู่อุ้มหลานแล้ว รวมถึงได้เห็นลูกชายอย่างแทคโตขึ้นอีกขั้น ล่าสุดคุณพ่อได้ทำการส่งมอบเสื้อ ซึ่งคุณพ่อเคยซื้อไว้เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ตอนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว และจะส่งมอบเสื้อเท่ๆตัวนี้ให้ลูกชาย ในวันที่แทคกำลังจะเป็นพ่อคนบ้าง น่ารักจริงๆค่ะพ่อลูกคู่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ